เด็ก 40 คนในห้องเนี่ยไม่มีใครเหมือนสักคน เกณฑ์เดียวมาวัดนักเรียนทั้ง 40 ไม่ได้
ครูถึงอยากเป็นครูคะ
ที่ครูนี่ใฝ่ฝันตั้งแต่เรียนมัธยมแล้ว มีแรงบันดาลใจตั้งแต่มัธยมแล้ว คิดว่าครูนี่คือผู้สร้างนะ มันเป็น ในใจคิดตลอดว่าอนาคตนี่อยากจะ เป็นคนที่สร้างคน นะมันก็เป็นแรงบันดาลใจที่ว่าให้มาเป็นครูตรงนี้ การให้การเสียสละนะการเสียสละ ประโยชน์ของตนเองให้แก่ส่วนรวมนะครูเชื่อว่า คนที่ประสบความสำเร็จเนี่ย ต้องเป็นผู้ให้ก่อน เด็ก 40 คนในห้องเนี่ย ไม่มีใครเหมือนสักคน นั้นสิ่งแรกที่ครูต้องทำคือ คำนึงถึงความแตกต่าง ต้องลงไปได้ว่านักเรียนแต่ละคนเป็นอย่างไร นะเราอย่าใช้เกณฑ์เดียวมาวัดนักเรียนทั้ง 40 ไม่ได้นะในทุกๆอย่างเราต้องเชื่อในศักยภาพของเขา นะเข้าใจและยอมรับความเป็นตัวตนของเขา นะว่าเด็กบางคน ครูเชื่อแบบนี้ว่าเด็กทุกคนน่ะเก่งแต่อยู่ที่ว่าเขาสามารถดึงศักยภาพของตัวเองมาใช้ได้ตอนไหน นิยามว่าคำว่าดีคืออะไรคำว่าดีแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่ถ้า เอาแบบวิทยาจาก ทางวิชาการนะ แน่นอนครูดีต้องหนึ่ง ต้องมีความเชี่ยวชาญในศาสตร์วิชาที่ตัวเองสอน ต้องมีการทันต่อการเปลี่ยนแปลงพัฒนาตนเองตลอดนะเพราะทฤษฎีบางทฤษฎีเนี่ยโลกมันตอนนี้ disruption เนี่ยมันเปลี่ยนไปจากหน้ามือหลังมือ บางทีทฤษฎี10 ปีที่แล้วเนี่ยเอามาใช้ไม่ได้แล้วตอนเนี้ย นั่นคือสิ่งสำคัญที่ครูต้องเปลี่ยน อย่างหนึ่งก็คือว่าบางที ครูต้องเปลี่ยนบทบาทจากผู้สอนเป็นผู้เรียน คำว่าผู้เรียนก็คือเรียนรู้ในสิ่งใหม่ๆเพื่อที่จะนำมาปรับมาใช้กับผู้เรียนในยุคปัจจุบัน นะ ครูไม่ใช่แค่สอนอย่างเดียว นะ แต่สิ่งสำคัญคือครูต้องสร้างแรงบันดาลใจ ครูที่ดีคือครูที่สร้างแรงบันดาลใจ